วันนี้นะครับผมน่าจะมาพาชมบ้าน ที่ผมน่าจะย้ายมาอยู่นะครับ ก็พ่อแม่ผมจะย้ายมาอยู่ เพื่อที่จะมาช่วย พี่ผมเลย เออเอาแบบพี่นะคะนี่ครับบ้านนะเป็นแนวแบบบ้านไงอะ เออนี่มันต้องตรงเข้ามามันจะเป็นบ้าน มีรถผ่านไปผ่านมาเออนี่ นี่ครับน้องหมาของผมเอง ว่าเป็นน้องหมาของบ้านนี้นะครับ น่ารักไหม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี โอเค ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพามา การไปชมกัน ไปชมกันต่อ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรถที่พ่อผมนะนี่คือรถพ่อผมและนี่ก็คือเป็นรถพ่อ พ่อวัดนะครับและนี่คือรถพ่อแท้ผม และต่อเดินมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งโต๊ะโซนพวกนี้นะครับ เดินเข้ามาในบ้านนี้นะคะเป็น ก็จะมีโอ้โหอะไรเต็มเลย ครับนะเดี๋ยวจะพาไปชมบ้านนู้นนะครับ นี่ครับบ้านนี้นะ แต่ว่าที่มีคน กดไลค์ให้เข้ามากันเยอะๆก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเข้าไปชมข้างในกันบ๊ายบาย ก็พี่ชายผมเป็นคนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นรถพ่อผมนะ นะครับ นั่นก็คือพี่ชายผมเองนะครับ นี่คือรถซาเล้งนะนี่ก็คือพี่ ที่แบบเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายกันแน่ เออภาษาเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าเขาจะเป็นผู้ชาย เออก็เหมือนกันนะ จะพาไปชม น้องหมาอีกตัวหนึ่งนะครับน่ารักมาก นี่ครับน้องหมาตัวนึง น่ารักไหม <coughs> นะครับแล้วนี่ก็เป็น ปี้นะครับ นี่ครับมีเล้าไก่ด้วยนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูเล้าไก่ ครับเล้าไก่ชมจากข้างนอก ก็ไปประมาณนี้นะแม่เล้าไก่แล้วก็จะมีนิดนึงที่นะ เอาไว้เก็บไก่ นะใครอยากให้ผมนะพาเข้าไปชม เอาเดินไปชมตรงนู้นนะไปเดินไปชมตรงนู้น คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยคอมเมนต์มา แล้วก็ตรงนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมคอมเมนต์มาบอกว่าให้คอมเมนต์มาว่า พาไปดูที่ที่อยากที่พี่บอกว่าพี่จะพาไปนั่นแหละนะครับ นะคอมเมนต์มาว่า พาไปดูที่ที่พี่บอกว่า ไปดูที่พี่บอกว่าจะพาไป ดูนะครับคอมเมนต์มาเลยนะ มันว่าอยากไปดูนะครับคอมเมนต์ว่าไงก็ได้ว่าอยากไปดู นะครับกดไลค์ให้ครบ10ไลค์ นะ10ไลค์ก่อนเดี๋ยวพาไปชมนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนู่น นะแต่ว่า ค่อยพาไปชมด้วยกันนะครับตอนเด็กๆนะ นี่ ก็จะเป็นแบบ นี่ก็คือโซนต้นไม้นะครับที่จริงอ่ะตรงนี้เขาเคยเอาผ้าไอ้ตรงนู้นดิเขาเอาไปผ้ามาปูใช่ปะแล้วก็จะเป็นโซนเล้าไก่จริงๆตรงนู้นเป็นโซนเล้าไก่ แต่ว่าเขาย้ายไปตรงนู้นกับตรงนู้น เข้าใจปะ แล้วก็ตรงนู้นก็มีอีกที่หนึ่งนู้นเห็นไหม ตรงนั้นมีอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบ เอาง่ายๆ มันเป็นที่ปลูกต้นไม้จริงๆมันเป็น ซุ้มเล้าไก่มาก่อนนะเนี่ยตรงเนี้ย เมื่อไม่นานมานี้เขาเปลี่ยนนะครับ เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบเลี้ยง ปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะมันก็มีต้นไม้นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็มีน้องกระต่ายนะครับ ชื่อว่าน้องชาโค น่ารักมากนะชื่อว่าน้องชาโคจับนุ่มนิ่มมาก และ ไอหมาเวน แล้วก็ จะมีโซนตรงนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหม จริงอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ว่า ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ตอนนั้นเขาก็เอาไก่มาไว้ตรงนี้แหละแต่ว่าเขาเปลี่ยนไปเป็นไว้ตรงนู้น ที่ไม่ใช่ห้องครัวห้องครัวคือตรงนู้นเห็นไหมห้องครัวคือตรงนู้น ห้องครัวคือตรงนู้น นะครับห้องครัวคือตรงนู้นอันนึงห้องครัวคือตรงนู้นเห็นไหม แต่เขาย้ายอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เอาไม่ได้ย้ายดิแต่เขาย้ายไก่จริงๆตรงนี้ไม่มีไก่นะเป็นซุ้มไก่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเขาย้ายไปอยู่ตรงนู้น นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมที่เล้าไก่ รอสักครู่ นี่ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะ ห้องครัวนี่เดี๋ยวค่อยก็จะเป็นห้องกระจกนะครับห้องกระจก ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยเคยจะเป็นห้องกระจกนี่ก็จะเป็นห้องพ่อวัด แต่ไม่ใช่พ่อจริงผมพ่อจริงผม เป็นพ่อแท้นะพ่อแท้ก็คือคนละพ่อกับพ่อวัดนะ นี่ครับตรงนี้แหละที่เขาเอาไก่มาไว้ตรงนี้กันแล้วก็ไว้ตรงนู้นเห็นไหมไว้ตรงนู้นกับตรงนี้ ไปเราจะพาเดินไปดู สักครู่นึง โอ้โหเดินไปตรงนั้นก็โดน นะ นี่แหละครับตัด ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว ชุบ มาแต่งกันเลยนี่ก็จะเป็นน้องหมาตัวนึง นี่ครับเล้าไก่เล้าไก่ ไก่ มีไก่ตัวเยอะมาก นี่ก็จะเป็นน้องหมาชื่อเบนซิน นี่ก็จะเป็นไก่ ไก่ ไก่ เดี๋ยวก็ตัดภาพมานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่แล้วผมจะพาไปหา ชื่อว่าช็อกกี้นะครับ น้องชื่อว่าช็อกกี้นะ คือเหตุผลที่น้องโดนล่ามโซ่ไว้อย่างนี้ เพราะว่าน้องกลัวว่าน้องจะไปกัดไก่นะครับ น้องไปกัดไก่จนไก่คอขาดนะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะ น้องไปกัดไก่นะครับ นี่นะผมก็เลยต้องขังมันไว้ แต่ว่ามันโดนมดกัดมา ซึ่งผมก็เจ็บแล้วเนี่ย เจ็บ เจ็บ นี่ครับ ลืมบอก ชื่อตัวนี้ชื่อช็อกกี้ ไม่ใช่ ตัวนี้ชื่อด่างครับ แล้วก็จะพามาไปดูตรงนู้นนะ ไปดูตรงนู้น คอมเมนต์มา โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย